เชอรี่จัง
พบกับช่องเชอรี่จังนะผมกราบขอบพระคุณคุณแม่พัชรีพรนะครับ ที่ส่งค่าขนมมาให้เชอรี่จังแล้วก็ผมนะครับ
มา ครับ
กราบขอบพระคุณนะครับผม
มาเราไปกันครับ
ไปกันเลย
ดูรับเก็บ
ตัวจ้าจ้าชั่วโมงสามสองหนึ่งไปกันเลย
มาเออยกยกเออยก
เอาพี่
มามาเดินมา
พี่พกแกตะกล้องเลยเนาะ
เรามีขนมมีขนม ไปกินเยอะแยะเลยวันนี้ ไปไปไป
ไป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 
เดินไป
เดินไปแล้วก็เดินมา
ไป
เดินเลย โอ้ยเนาะ
เอาละไปไป ไปไงจะลุกมา
เจอเนี่ย
มาเนี่ยมาเนี่ยเออไปยังมัน
ไม่ได้แย่ผมแย่นี่ นี่ขนมนี่ขนม ไปไป
ไปแล้วไปไปไปโอ้ยเต็มเลยขนาด ไปแล้วเจอพวกนี้เต็มเลยจะกินได้เป็นแบบนี้เนาะ
ไป
มีน้ำตา กลัว กลัว อย่ากลัวอย่ากลัววัวจะทิ้งขนมเด้อ กลัววัวจะทิ้งขนม
กินไม่ใช่รถเข็นทาง ไม่ใช่ รถเข็นแมคโคร
ไอ้สัตว์คิดบอกเยอะ
โอ้
สัตว์
ไม่ได้เสีย สาดปูปูสาด เอาเลย
อืมกิน ทั้งหูน้ำตาเด้อมีทั้ง
อืม
วัว มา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 
อะไรทำอะไรของตาน้อยเนี่ย
มา ดูสิ
ดู
จะกินแบบไหนขนมอะไร เอา เอานี้ไปก่อน
อย่าเพิ่งชลิ
แกะแกะแกะ
เอ๊บ
ใจเย็น ซุกไว้ก่อน เดี๋ยวกินหมดเอ๊ะ แกะตัวนั้น แกะ
ไม่บอกกัน สุกไงวะ ดู
ใจเย็นใจเย็น ใส่นมไหม
เอาให้นางใส่ด้วย
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
นางชอบกินนม
โอ้ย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 ไม่ทันแล้วโอ้ย โอ้ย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 
หนูหิว
โอ้ยโอ้ยไม่ทันแล้วโอ้ย
พ่อเอาให้หนูหน่อยหนูหิวหนูไม่ไหวแล้ว
เอา ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึงรีบแป๊บนึง เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันใช้ฟันกัดเลยแกะยากมาก
บอกไม่ทันแล้ว ใจเย็นครับใจเย็น
เลย ตีครับวัยรุ่น อ่ะสองแผ่นเลย
อืม
อืมจะหมดแล้วเนี่ย เออ
อ่า ตัดไปเลยนะครับ สุดสุดสุด
แป๊บเดียว
โอ้โห กินแบบไม่ต้องเพิ่ม
นมข้น
น้ำข้นเลยเหรอผักเค็ม แบบแบบกินด้วยปะ
คนกินแน่
กินแน่
ฉันกินเยอะแล้ว
เอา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 
อ่ะแชะ
โอ้ยโอ้ยหยดหยด
เอายมข้นไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว อ่ะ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  กินกินกินป้อนป้อนป้อน
แล้วรู้สึกจะได้จะไม่ป้อน
โอ้ เอาป้อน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 เร็ว โอ้เยอะแยะเลยทีนี้ กราบขอบคุณนะครับผมกราบขอบคุณคุณแม่ จิ๋วนะครับคุณแม่พระจีพรนะครับผมท่านเมตตาขนมให้กับเชอรี่นะครับ นอนลงเออนอนลง
เรียบร้อยด้วย
นอนลง
เพียบเพียบ
เออนั่งกินเออนั่ง ด้วยนั่งเออ
เด็ก ดีนะคะอย่าเป็นเด็กดื้อนะ
ลงนอนลง
อ่ะเออ
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากลุกมาป้อน มามา เอามา เอามาแพงแพงเลย
อร่อย
โอ้เอามาหมดยังแกะอีกแกะอีก
อ่ะ
กินด้วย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 นั่งกินนอนกิน
พอกินด้วยพอกินด้วย
นะ โอ
พอกินด้วย
้ มากเลย
อย่าไปแบบว่า ขอ เราไม่ทำของเขา
ให้หนูกินอีกนะพ่อจ๋า
นี่คือรายการกินกินปังปังเลยครับ รายการปังปัง อ้าวโอ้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 
เออเคยได้แล้ว
เอา
อาจจะน้อย
เอาลูกเอาลูก
นี่นะครับ
เอาลูก
เออ
เอาลูก
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกเอาลูก
เอาลงเอาลง
เอาลูก
เอาลง
เอาลูกเออเออนอนกินด้วยนอนกินเออ
เอ้
มามาป้อนป้อนปากเลยนี่ป้อนใส่นี่
ย อาปากอึบ
เออนอนกิน
อาปากเนี่ย อาปากของสุภาพสตรี
ป้อนปากเลย อ่ะใส่ปากใส่ปาก
เอาเลยสามแผ่นโจโจ
งำงับงำงับโอ้
สามแผ่นโจโจ
นั่งกินนอนกิน
อ่ะ
อืม
อึบ
ครับโอ้เปิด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 
โอ้โอ้ย
อีกอีกอีกป้อนป้อนป้อน
ฮึบ
อ่า
อาเชลเล่
มามา ว้า
ฮึบ ฮึบตั้งใจติดหัว จะค่อยหมดเลย เอาสายที่กินมาผม
ไอ้ต้นไอ้ต้นขาหลังไอ้ต้น
ขออีกเรื่องขอแบบไปเลย เก็บสัตว์เก็บสัตว์เร็วเก็บสัตว์เก็บสัตว์หน่อย สัตว์สัตว์ สัตว์
มามา ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
กินกันเลย
ไม่ถูกไม่ถูก เอ้ย ไปเลยทุกคนเราจะไปเลยแล้วก็จะไปเป็นพญานาค
เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
เชอรี่เจอเพื่อนแล้ว ผมก็นึกว่าปุ้มปุ้ย Channel นะผม
มามา
เจอเพื่อนมาแล้ว
มามามา
เจอเพื่อนมาด้วย เดี๋ยวรอให้นางเล่นกับเพื่อนนะครับผม
มา
นะครับเพื่อนนะครับ เพื่อนอยู่ตะวันตกนู่นนะครับผม เห็นคน
เจอเพื่อนด้วย
เห็นคนใส่เสื้อสีดำๆไหมครับขึ้นคออยู่ เป็นเพื่อนนางนะผม ไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือ
ก็มาไหมวะ
ช้างตัวนี้มาใหม่ ตัวนะ
มามามาเออเจอวัวเจอวัว
เออเป็นมามา มา
เจอวัวเจอวัว
อย่าอย่าอย่าพ่อไม่กลัวไม่กลัว
นี่ครับช้าง นี่ครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เจอ นี่ครับ ช้างตัวใหม่
เจ้าตัวไหนพวกลูกตัวไหน
นะ
เจอเพื่อนเจอรี่เจอเพื่อนแล้วครับ
นี่ครับเจอเพื่อน
จะเอาไปลำปางเนี่ยเขาอันนี้ที่ เขา
เจอเพื่อน
จะเป็นบุกที่
มาแล้ว
นี่มาแล้ว
เจอเพื่อน
เจอเพื่อนพี่
เฮ้ย
เจอรี่เจอเพื่อนแล้ว
มามา ให้ตังค์เลย เอามาไว้ตรงนั้นลูก
เอ้า ขึ้นบ้านมันไปรีสินี่ นี่ครับ โอ้ทำไม ยู
มามา ไป
อ๋อครับชื่ออะไร
ไปไปไป
โอ้โห
เจอรี่ทักทาย ทายเพื่อนมาเร็ว
เวลาพูด เอาเวลาบ้านครับ ไปลงรถ
ไปไปไป
แม่ครับลงตรงไปลงรถ
โอ้ยขึ้นมาละแกะ
ตัวเล็กๆไป
เออ อยากตักอยาก
ตัวตัวเขาใหญ่กว่านางนะผม
ทักทายเพื่อน
เออ
ตัวเขาใหญ่กว่าครับผม เจอเพื่อนเจอเพื่อน เจอรี่นางเจอเพื่อน โอ้โหน่ารัก นางเจอเพื่อนนะผม เพื่อนที่สุขแสนดี ของนางนะครับ
มามา
นางแปลกกว่าน้องนะครับ
มา
น่าจะเป็นรุ่นน้อง
มา มาเร็วมา
เพราะน้องตัวเล็กสุด
เข้าบ้านได
เออ้
ไป
เออ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ